บทสาธยายเรื่อง อุปาทสูตรที่หนึ่ง ของขวัญจากพระพุทธองค์ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค โพชฌงคะสังยุต ในย่อหน้าที่ สี่ร้อยเจ็ด เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา อุปาทสูตรที่หนึ่ง หรือที่เรียกอีกชื่อว่า ปฐมมุปปันนสูตร เป็นพระสูตรที่เก้าในปัปพัตตวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่า อุปาทะ หรืออุปปันนะ แปลว่า การเกิดขึ้น หรือการบังเกิดขึ้น พระสูตรนี้เป็นการประกาศความสำคัญสูงสุดของโพชฌงค์เจ็ดประการ ว่าเป็นธรรมะชนิดพิเศษที่ไม่ได้มีอยู่ดาษดื่นทั่วไป แต่จะปรากฏขึ้นในโลกก็ต่อเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญที่สุด เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเท่านั้น เรื่องราวเกิดขึ้นณพระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาประชุม เพื่อเปิดเผยความลับของจักรวาลเกี่ยวกับการอุบัติขึ้นของธรรมอันประเสริฐ พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดประการนี้ อันภิกษุเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้น นานยัตระตถาคตัสสะ ปาตุภาวา อรหโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นอกจากการปรากฏแห่งพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว โพชฌงค์เจ็ดประการนี้ ย่อมไม่เกิดขึ้นในโลกนี้ โพชฌงค์เจ็ดประการเป็นไฉน คือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมเจ็ดประการนี้แล นอกจากการปรากฏแห่งพระตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ย่อมไม่เกิดขึ้นในโลกนี้ อรรถกถาได้ขยายความเพิ่มเติมว่า คำว่า นอกจากการปรากฏแห่งพระตถาคต หมายถึง ในช่วงเวลาที่ไม่มีพระพุทธเจ้า หรือพุทธันดร โลกจะว่างเว้นจากโพชฌงค์ แม้ว่าคนในยุคนั้นอาจจะมีการทำสมาธิ หรือเจริญฌานจนเหาะเหินเดินอากาศได้ แต่สติและปัญญาของเขาเหล่านั้นก็ยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าโพชฌงค์ เพราะขาดสัมมาทิฏฐิ และขาดปัญญาที่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ โพชฌงค์จึงเป็นสมบัติเฉพาะของพระพุทธศาสนาเท่านั้น หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ หนึ่ง ความยากในการได้พบธรรม การที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นแต่ละพระองค์เป็นเรื่องยากยิ่ง และการที่ธรรมะชั้นสูงอย่างโพชฌงค์จะปรากฏขึ้น ก็ยากพอๆกัน พวกเราที่เกิดมาในยุคที่มีพระพุทธศาสนา มีพระไตรปิฎก และมีครูบาอาจารย์สอนเรื่องโพชฌงค์ ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญลาภอันประเสริฐ เปรียบเหมือนคนที่เดินหลงทางในทะเลทรายมานานแสนนาน จู่ๆก็ได้พบขุมทรัพย์มหาศาล เราจึงไม่ควรปล่อยโอกาสทองนี้ให้หลุดลอยไปโดยเปล่าประโยชน์ สอง ความพิเศษของโพชฌงค์ โพชฌงค์ไม่ใช่แค่ความดีทั่วไป แต่เป็นชุดเครื่องมือพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อการถอดรหัสความจริงของชีวิต และทำลายกิเลสโดยเฉพาะ เป็นเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณขั้นสูงที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้า มนุษย์ก็จะวนเวียนอยู่แค่การทำบุญสวรรค์ หรือการทำสมาธิเพื่อความสงบชั่วคราว แต่ไม่มีทางรู้จักวิธีการดับทุกข์ที่ถาวรได้เลย สาม หน้าที่ของชาวพุทธ เมื่อเรารู้ว่าโพชฌงค์เป็นของหายาก และเป็นของมีค่า หน้าที่ของเราคือต้องรักษาและสืบทอดธรรมะหมวดนี้ไว้ ไม่ใช่ด้วยการเก็บใส่ตู้พระไตรปิฎก แต่ด้วยการนำมาปฏิบัติให้เกิดขึ้นจริงในใจของเรา ให้สติ ปัญญา ความเพียร และองค์ธรรมอื่นๆ เจริญงอกงามขึ้นในชีวิตประจำวัน เพื่อให้สมบัติของพ่อ คือพระธรรมคำสอน ยังคงส่องสว่างนำทางแก่ชาวโลก ต่อไปตราบนานเท่านาน ขอให้พวกเราทุกคน จงตระหนักถึงคุณค่าของโพชฌงค์ และตั้งใจปฏิบัติธรรม สมกับที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เพื่อความเจริญก้าวหน้าในธรรม และเพื่อความพ้นทุกข์โดยถ้วนกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร